เด็กหญิงแพทองธาร
หลังจากที่เลิกโรงเรียนมาครับผมก็มาเฮ็ดการบ้าน
นี่ไงอันนี้หนูเขียนเสร็จแล้ว
โอ้เขียนเสร็จแล้ว วันนี้น้อง
มา
เขียนตามรอยปะและอ่านออกเสียง เขียนรอยปะและอ่านออกเสียง
หนาว เอ๊ะ
นี่ เขียนเรียบร้อยแล้ว ตาหน่อยก็อ่านให้ แม่เพิ่นกับป้าออกเสียง แล้ว เขียนชื่ออยู่พี่น้อง ตาหน่อยอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกหรอกให้แต่แม่เพิ่นสอนครับผม แม่เพิ่นกำลัง
ยัดไส้กรอก
ยัดไส้กรอก ไม่ได้กวนแม่หนูก็มาทำการบ้านโอ้โหตัวหนังสือสวยมากครับผมทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นี่ภาษาอังกฤษก็เขียน ทักษะนะครับแต่ เขาเขียนได้สวยงามมากเลย ชื่อภาษาไทยเขาก็เขียนสวยงามครับ เขาเก่งมากนะครับ แต่
ฮอน
ฮะ
ฮอน
ฮอน
เดี๋ยวไปรูปมาเห็นเนี่ย
เอาพัดลมมาให้เนี่ย เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้ฮ้อนมาสั่นพี่น้องเดี๋ยวไปเอาพัดลมให้ข้าวเดียว
โอ้ย
เปิดพัดลมให้ ว่าฮ้อนมาสั่น นั่นชื่อนามสกุล
เด็กหญิงเพทองธาร
เบอร์โทรคุณแม่เบอร์อะไรล่ะ
09283883185
จ้า
เสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวหนูมารีวิวการบ้านหนูกัน
ค่ะ การบ้านมีหน้าเดียวใช่ไหม
มีหน้า
พอแล้ว
พอแล้วลูก
มีหน้าหลายอันนะ
เดี๋ยววันหลัง
อันนี้มีหน้าหลายอัน
วันหลังค่อยทำ
ค่อยทำ
อันนี้ค่อยเขียนนี่
ใช่
เดี๋ยวแม่ครู
ให้แม่ครูสั่งก่อนค่อยทำ
ให้แม่ครูสั่งก่อน มัน
อันนี้มีสีอันนี้หนู
เดี๋ยวเพิ่นสิเครียด
1 2 3 4
เดี๋ยวเพิ่นสินั่นแหม แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดการบ้านแล้วหมดแล้วที่งานที่แม่ครูเพิ่นสั่งมา อันนี้เป็นสมุดของเพิ่น สมุดที่
ของเพื่อนกับมี่
ได้คนละเล่ม
จิรดาคงมนตรี
ฮะ
จิรดาคงมนตรี
ใคร
วันหมา
โอ้จิรดาของเพื่อนเหรอ
ใช่
แล้วก็ใครอีก
เพื่อน เด็กหญิงสุภเลิศเดชากร เด็กหญิงแพทองธารนันทวงศา
อืม เพื่อนหนูเหรอ เพื่อนหนู
มีตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ
จ้าเพื่อน
มีหลายสิบคน
เออ
เพื่อนหนูมีหลายสิบคน
แล้วหนูแล้วหนูจำชื่อจริงเขาได้หมดไหม
หมด
เออ
ที่ถนนด้วย
พี่ขนุนชื่ออะไร
ถนน อยู่บ้านโดประเสริฐ
โอ
เรียนอ้ยู่อนุบาล3
โอ้ ที่พ่อเขามารับนั่นเหรอ
ใช่
โอ้พี่ขนุน พี่ทุเรียนมีไหม
มา
อืม ที่หนูอยากกินทุเรียนไม่มีเหรอมีแต่ขนุนเหรอ
ใช่ ถนน มีอยู่ ตัว ตัวนั้น ที่ พวกก็หญิงบอกว่า มีแฟนเป็นชื่อว่าถนน
โอ้โฟกัสโฟกัสไหน
โฟกัสหญิงอยู่บ้าน
บอก บอกว่าบอกใคร
โฟกัสหญิง
อืมโฟกัสหญิงบอกเนเน่ว่ามีแฟนชื่อขนุนอยู่บ้านเหรอ
ใช่
แล้วเนเน่มีแฟนไหม
นี่ชื่อว่าที่เหนือกับโฟกัสหญิง
อืม โอ้พี่เหนือ
อุ้ยไม่ใช่กับโฟกัสชาย
<laughs> อ้าวแล้วพี่เหนือล่ะ
ที่เหนือก็มี2 คน
โอ้มีสองคนโอ้โหเจ้าชูจังมีสองคน
มีตั้ง 3 คนนะ
แล้วหนูรักใครได้ที่สุด
แล้วใครมากที่สุด
แล้วโฟกัสชายกับพี่เหนือ
<laughs> รักโฟกัสชายกับพี่เหนือ หมูยุงเลี้ยนเพิ่นแต่ว่าพี่เหนือ เพิ่นไปเรียน
เรียนพิเศษ
เรียนพิเศษพี่เหนือเรียนพิเศษ พี่เหนือ
จบแล้ว
อ๋อจบแล้วเอาไปเก็บค่ะ
นี่ไง มีรถไฟ
เอออันนี้ไหนอันนี้ชื่อใครเนี่ย เนี่ย
เด็กหญิงแพ ทอง ทางนันทวงศา
โอ้เก่งมากอยู่อนุบาลไหนคะ
2
สอง
แล้วจัง
แล้ว แล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรคะ
มาดู กินข้าวด้วย กินกับคุกกี้
กินข้าวกับคุกกี
ใช้่
ม อร่อยไหมคะ
อันนี้ไม่มี
อร่อยไหมคะลูก
อะไร
อร่อยค่ะ
อะไรคะ
แล้วใครทาแป้งให้หนูคะ
หนู สมุด
เขียนสมุดอย่าไปทำนะเดี๋ยว แม่ครูจะให้การบ้าน มาพ่อเก็บให้ เดี๋ยวมันจะขาดของแม่ครูนะ หนูต้องไปส่งงาน เดี๋ยวแม่ครูจะ วันไหนเขาก็ต้องปั๊ม
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมอ่ะ
พรุ่งนี้วันฮอลิเดย์
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหม
อืม
ไม่ไป บอกว่าไม่ไปไม่ไป
พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ
พรุ่งนี้วันเสาร์
หนังสือพูดได้เฮ้ยหนังสือพูดได้เหรอ
ไม่เอาการบ้านไป หนังสือพูดไม่ได้ มันตัวนิ่งๆ
โอ้ ตี นึกว่าพูดได้ นี่นี่ What is your name?
พูดภาษาอะไรวะ
เอ้า อย่าพูดไม่เพราะ What is your name? My name is Nene. Where you come from?
แม่
Where you come from? Where you come from?
อันนี้นะ
เนเน่ Stand up. อีลุง อีลุงเจ้าเนี่ย เนเน่ <laughs> เฮ็ดอยู่ เนเน่ Stand up. เนเน่
จะพูดภาษาอะไรวะ
โอ้ Stand up.
พูดไปดีละถ้าหน่อย
ทำไมหนูดื้อจัง กิน กิน กิน
ดื้ออะไร
ว่าแล้ว ว่าแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่นี่ พรุ่งนี้อยู่บ้านกับแม่ พ่อจะไปขายของใส่ไข่ของ หนูไปกับพ่อไหม หนูชอบไปขายของกับพ่อใช่ไหม หนูไม่อยากอยู่บ้านใช่ไหม โอ้ เวลากินห้ามพูด ต้องมีมารยาท ไปเก็บมะละกอกกับพ่อไหม พูดตอนเช้าไปเก็บมะกอกกับพ่อนะ โอ้โห เอาใส่ถุงไว้ โอเคครับ ไปก่อนพี่น้อง เหตุการณ์บ้านเรียบร้อย นี่ ภาษาอังกฤษ วันนี้ได้แบบฟอร์มภาษาอังกฤษมา ไปก่อน เก็บอุปกรณ์เพิ่นก่อน เดี๋ยวสิไปล้างของให้แม่เพิ่น ว้า เครื่องบินของเนเน่ทำเอง